กราบเรียน ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสประธาน กรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบนะครับ แล้วก็กราบเรียนสื่อมวลชน รวมถึงพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศ ที่ อยากทราบผล อยากทราบเรื่อง เกี่ยวกับกรณีที่ ผมในฐานะที่เป็นผู้รับมอบอำนาจจากท่านพลเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสยื่น หนังสือร้องเรียนไปยังกรมการปกครอง ให้เพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสองวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง ของนายศรีสุวรรณจรรยา นะครับ ตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันนี้เนี่ย ก็เป็นเวลากว่าเจ็ดเดือนแล้วนะครับกรมการปกครองเนี่ย แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ยังทำงาน แบบเต่าคลานมันมีมีผู้ แฟนคลับของผมเนี่ย ไม่ใช่คำว่าเต่าคลานนะครับใช้คำว่าหนอนคลานด้วยซ้ำไป ทุกวันนี้เนี่ยผมขี้เกียจตอบปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนแฟนคลับที่มาถามผมว่าเมื่อไหร่สมาคมนี้จะถูกเพิกถอนสักที เพราะว่าสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก่อความเดือดร้อนและเสียหาย ให้กับผู้ที่ถูกร้องเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ บางคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการถูกนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยร้องเรียนจนต้องถูกออกจากราชการผลสุดท้ายเนี่ยเมื่อมีการสืบสวนสอบสวนมา ตั้งกรรมการสอบวินงวินัยรวมคดียาแล้วไม่มีความผิดแต่เขาต้องเสียอนาคต ไม่สามารถที่จะแก้ไขอย่างไรได้เรื่องก็เงียบหายไป สิ่งที่ผลกระทบที่เขาได้รับเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็คือว่าไม่มีอาชีพไม่มีเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศย่อยยับป่นปี้นะครับสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับเป็นห้องแถวเล็กๆเอง อยู่ที่ถนนทรงสวัสดิ์นะครับ เป็นสมาคมไม่มีป้ายนะครับเป็นห้องเช่าด้วย แล้วการทำงานของนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยทำงานเพียงคนเดียวนะครับ อย่างเฮรัญญิกเนี่ยท่านด็อกเตอร์ทิติมาบุญประเสริฐเนี่ยท่านก็ได้มีหนังสือถึงผมและท่านพลเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสที่ว่าท่านเป็นเฮรัญญิกท่านไม่เคยมีการประชุมเกี่ยวกับด้านการเงินแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับไม่เคยมีการจัดการประชุมไม่ว่าจะเป็นการประชุมเพื่อเลือกนายกสมาคมหรือการจัดการประชุมเลือกคณะกรรมการหรือจัดการประชุมสามัญวิสามัญ ตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับงบดุลก็ไม่ส่ง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย เราได้นำเรื่องเสนอไปถึงอธิบดีกรมการปกครองถึงแปดแฟ้มใหญ่นะครับแปดแฟ้มใหญ่เลยแต่ ผมให้เวลาสามสิบวันนะครับ นี่ก็เจ็ดเดือนแล้ว ก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยทำงานเพียงคนเดียวก่อให้เกิดความเสียหายและเรื่องที่ร้องเรียนส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องส่วนตัวล่าสุดเนี่ยก็เรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ไปร้องเรียนยังไม่ได้ฟังอะไรเลยนะครับมีกระดาษไม่กี่แผ่นก็ร้องเรียนแล้วนะครับแล้วผมถามที่อย่างทุนจีนเนี่ย ทุนจีนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่เห็นคุณร้องเรียนเลยการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณเนี่ยมีสองอย่างครับหนึ่งเขาเรียกว่าร้องตีชิงนะฮะก็คือร้องกันเอาไว้อย่านะเออร้องเลยคือไม่ให้คนอื่นมาร้องเรื่องก็มันก็เงียบหายไปสองร้องจริงแต่ร้องจริงเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงไง คือมาก็ได้ฟังไม่ได้สับจับมากระเด็กก็ร้องเลยนะครับซึ่งการทำงานของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญทำเพียงคนเดียวผมยืนยันเลยว่าทำเพียงคนเดียวไม่ได้ทำหลายคนหรอกไม่เคยมีการประชุมแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อธิบดีกรมการปกครองเนี่ย และหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับกรมการปกครองซึ่งเป็นนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร จึงเฉยแฉะเฉยชานะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเช่นมูลนิธิผมเนี่ยเพิ่งก่อตั้งนะครับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยเรามีทนายสามร้อยสามสิบหกคนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะโทรศัพท์ไปหาเวลามีเรื่องสองร้องเรียนมาปั๊บเราก็จะโทรศัพท์ไปหาทนายประจำจังหวัดนั้นๆให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเออเป็นจริงไหมอย่างเช่นวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยฮะผมก็จะไปสปอ.กรุงศรีกาฬสินธุ์พระถูกพัดวัดป่าประเสริฐธรรมารามถูกกล่าวหาว่าถูกเรียกเงินสองล้านเนี่ยเราก็ส่งทนายไปสอบถามข้อเท็จจริงจนได้ความพอได้ความเสร็จเราถึงลงไปเราทำงานเป็นทีมเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยไม่ใช่ทำงานคนเดียวท่านเห็นไหมครับเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องคนถูกร้องอ่ะเขาเสียหายมากเสียชื่อเสียงเสียเกียรติยศเสียเงินเสียทองมันไม่ใช่คนเดียวนะครับมันหมายถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับผู้บังคับบัญชามันไปทั้งระบบเลยนายศรีสุวรรณเนี่ยก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นการที่ นายศรีสุวรรณมีพฤติกรรมร้องเรียนเรื่องส่วนตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ถึงสามร้อยห้าสิบสามเรื่องตอนที่ที่ตอนที่เราร้องนะแต่ตอนนี้น่าจะเป็นสี่ร้อยกว่าแล้วร้องไปเรื่อยร้องตะพึดตะพือใช่คุณใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญจริงผมไม่เถียงแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นด้วย ไม่ใช่คุณจะร้องตะพึดตะพือร้องแล้วไม่มีขอบเขตไม่ใช่เรื่อง รัฐธรรมนูญคุณก็ร้องการใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ก่อให้เกิดความกระทบสิทธิคนอื่นนะครับไม่นั้นเนี่ยจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเหลืออดจริงๆนะเหลืออดจากการกระทำของนายศรีสุวรรณจรรยา ในฐานะ อุปนายกเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยซึ่งทำงานเพียงคนเดียวไม่เคยจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการไม่เคยมีการเลือกนายก แม้แต่สถานที่ก็เป็นห้องแถวเขาเรียกว่าสมาคมห้องแถวนี่ครับ แต่หน่วยงานรัฐ อธิบดีกรมการปกครองคนปัจจุบันและก็คนก่อนหน้านี้ด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยบกพร่องต่อหน้าที่ผมจึงยื่นหนังสือต่อท่านบริษัทเสรีพิศุทธ์ในฐานะนะครับประธานกรรมาธิการนะไม่ใช่ในฐานะส่วนตัว นะครับในฐานะประธานกรรมาธิการให้ตรวจสอบ นะฮะหากพบว่าการทำงานเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ละเลยต่อหน้าที่นี่นะก็ให้ท่านเนี่ย ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วดำเนินคดีกับกับอธิบดีกรมการปกครองรวมถึง เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพื่อจะได้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ใช่ว่าร้องไปแล้วเฉยร้องไปก็เฉยเจ็ดเดือนมาแล้วคิดดูและประชาชนก็มาถามผมอยู่นั่นแหละผมก็ไม่ได้ตอบยังไงวันนี้ผมก็เลยต้องทำหนังสือถึงประธานกรรมาธิการ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับเพื่อให้ตรวจสอบ ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับครับ
ครับเรียนผู้สื่อข่าวที่เคารพทุกท่านครับ ขอบคุณคุณอนันต์ชัยนะครับ ที่มายื่นหนังสือในวันนี้เพื่อ ให้ตรวจสอบการทำงานของอธิบดีกรมการปกครอง กรมกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ ท่านได้บอกว่าได้ยื่นหนังสือไปที่กรมการปกครองเพื่อขอให้ยุบ ยกเลิก สมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญของนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยนะฮะ เจ็ดเดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่รับคำตอบ นะ ล่าช้าเหลือเกินความจริงเนื้อหาในเรื่องนี้นะ ผมไม่ถึงเดือนหรอกนะครับ มันเสร็จแล้วนะฮะ พี่น้องประชาชนจะได้เห็นความจริงปรากฏยังไง แต่นี่เป็นไงครับกรมการปกครองทำงาน ล่าช้าเหลือเกิน ก็ก็อาจจะเป็นนิสัยคนไทยก็ได้นะฮะไม่ค่อยใส่ใจ เลื่อยเฉอยอะไรต่างๆเหล่านั้นนะฮะ ฉะนั้นความล่าช้าเนี่ยมันคือความไม่ยุติธรรมนะฮะ ถ้าทำอะไรมันเสร็จรวดเร็วนะฮะทันอกทันใจพี่น้องประชาชนไปตามระเบียบกฎหมายแล้วเนี่ยนะฮะบ้านเมืองเราจะ สงบกว่านี้จะดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างคุณศรีสุวรรณ ท่านก็เห็นอย่างนี้แล้วอย่างที่ทนายชัยพูดนะ ไปยื่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ได้มีเอกสาร เป็นปึ้งประกอบหลักฐานอย่างนี้นะ ไปยื่นหนังสือใบเดียวสองใบนะครับกล่าวหาเขาแล้ว โดยอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ไม่คำนึงถึงความเสียหายของใครบ้างนะครับ แล้วตัวเองก็ยอมรับกับสื่อนะทุกเวทีเลยว่าได้รับค่าตอบแทน นะได้รับค่าตอบแทน นะคุณอนันต์ชัยก็ตรวจสอบ ไปแล้วนะฮะ มันก็รับเข้าส่วนตัวนี่ ไม่ได้เข้าสมาคมเลย ที่ไม่ได้เข้าสมาคมก็เพราะว่าหนึ่งไม่มีการประชุมสอง นายกสมาคมไม่ได้มีบทบาทอะไรทั้งสิ้น มีแต่เลขาธิการแสดงอยู่คนเดียว นะครับต่อมาก็เฮรัญญิก นะฮะ ก็ไม่เคยนะฮะเข้าร่วมประชุมประชุมบัญชีก็ไม่มี นายศรีสุวรรณก็ รับเงินแล้วก็เข้ากระเป๋าตัวเองไปงั้นนะ อันนี้เป็นการหากินนะที่ไม่สุจริต ถ้านายศรีสุวรรณเป็นข้าราชการนะตายไปแล้วนะครับประพฤติตนอย่างนี้ นี่เป็นราษฎร นะมันไม่มีเรื่องวินัยนะครับก็ต้องดำเนินคดีกันอย่างเดียว นี่ผมเองก็ได้ยื่นฟ้องคุณศรีสุวรรณไปก็ ปีกว่าแล้วนะครับโควิดมั่งไอ้นู่นไอ้นี่บ้างอะไรเลื่อนแล้วเลื่อนอีก นี่แหละผลก็ไม่ปรากฏ พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ดำเนินการกันในศรีสุวรรณทุกทีมัน ซ่าเหลือเกิน นะครับมันไม่ทำตามกฎหมายรังแกคนอื่นอยู่เรื่อยเพื่อประโยชน์ของตนเอง ไอ้ตรงนี้ผมก็เรียนว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของผมนะครับ เวลาเลยฟ้องใครก็ดีฟ้องนายศรีสุวรรณก็ดีมันก็ต้องไปฟ้องที่ศาลนะผมจะมาตัดสินเองก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ เนี่ยลักษณะเช่นนี้นะ ก็ก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับ และอีกคนหนึ่ง นายสนธิยาสวัสดีพี่น้องประชาชนคงคงคงเห็นหน้าคุ้นๆมีอะไรมันก็ไปยื่นทุกทีอ่ะกระดาษใบเดียวครึ่งใบ นะผมพูดตรงๆนายสนธิยาเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลย อย่างกับเด็กประถมสี่นะครับ นะแต่ว่าพยายามหาผลประโยชน์ ไปยื่นนู่นยื่นนี่อะไรต่างๆหาผลประโยชน์ ผมดูพวกพี่น้องนะสื่อมวลชนทั้งหลายเสนอข่าว เห็นในวรชัยโชคนะถามนายสนธิยาว่าทำไมยื่นร้องแต่ฝ่ายค้าน นายสนธิยาตอบแบบโง่ๆนะ ตอบแบบว่า เอ้ยเขาก็ถามว่าทำไมไม่ยื่นฝ่ายรัฐบาลมั่ง นายสนธิยาก็ตอบว่านั่นมันฝ่ายเรา นะ เป็นอย่างนี้ไปอีกตอบแบบโง่ๆเลยนะ ก็เรียนพี่น้อยให้ทราบว่า ผมเนี่ยฟ้องนายสนธิยาไปสองคดี นะครับไอ้สามคดีแต่สองคดีแล้วต้องจนมุมรับสารภาพหมด นะผมก็เพื่อไม่ให้มัน ซ่าเกินไปนักเลยฟ้องแพ่งไปร้อยล้านเลย นะ ผมก็รู้ว่ามันไม่ได้หรอกนะครับแต่ผมก็ยอมเสียเงินวางศาลไปสองแสน เพื่อให้ฟ้องไปร้อยล้านพันล้านได้นะครับ นายสนธิยาซึ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้กฎหมายเลยไม่รู้ว่าศาลก็จะให้ยังไงมาตกใจ นะครับว่าแล้วผมจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยนะครับโดนฟ้องตั้งร้อยล้าน ทำหนังสือยื่นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้ยกเลิกคำพิพากษาของศาล ให้คำพิพากษาของศาลยุติธรรมเป็นโมฆะ นี่คือความไม่รู้เรื่องของนายสนธิยานะครับ นะแต่ว่าอยากแสดงอยากหาประโยชน์ก็คล้ายๆนายศรีสุวรรณเนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆนะไม่งั้นพี่น้องประชาชนเดือดร้อน นะครับจากการกระทำของทั้งสองคนเนี่ยมากนะครับวันนี้ก็ ยินดีที่คุณอนันต์ชัยไว้วางใจคณะกรรมาธิการเรานะฮะเพื่อจะได้ตรวจสอบการทำงานของกรมการปกครอง ในครั้งนี้นะครับผมจะรีบทำงานให้นะฮะเพราะว่าสภามันใกล้จะปิดแล้วนะก็เกรง เกรงว่าเดี๋ยวสสไม่มาประชุมกันนะฮะสภาเดินไม่ได้จะปิดซะก่อนผมก็จะทำให้คุณอนันต์ชัยไม่ทันนะครับฉะนั้นก็จะรีบทำทันไม่ทันก็ต้องขออภัยบอกเหตุผลให้ทราบล่วงหน้านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีบดำเนินการนะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ให้พี่ใช่ไหม มีอะไรไหมครับน้องๆ ไม่มีเนาะ ไม่มีครับโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีแฟนเพจที่กำลัง เข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจไทยนิวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทางด้านของทนายอนันตชัยนะคะ ก็ได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบหรือว่าปปชนะคะ เพื่อให้ตรวจสอบและดำเนินคดีกับอธิบดีกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยานะคะ โดยทางด้านของทนายอนันตชัยนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าเรื่องนี้เนี่ยตนเองได้มีการยื่นนะคะ ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงณปัจจุบันก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลานะคะประมาณ เจ็ดเดือนแล้วนะคะ ที่ทางด้านของกรมการปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ยังไม่มีการดำเนินการนะคะ ซึ่งสมาคมดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นสมาคมที่สร้างความเดือดร้อนให้กับ สร้างความเดือดร้อนแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับผู้ที่ถูกร้องเรียนนะคะ บางคนเนี่ยต้องถูกให้ออกจากราชการแล้วก็มีการสอบวินัยแต่ไม่มีความผิดนะคะ แต่ว่า หลังจากที่ทางด้านของคุณศรีสุวรรณเนี่ยได้มีการร้องเรียนเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยบางคนถึงกับต้องเสียอนาคตแล้วก็ไม่มีอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเนี่ยทางด้านของอธิบดีกรมการปกครองคนปัจจุบัน แล้วก็คนก่อนหน้านี้รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำการเพิกเฉยนะคะในการที่ตนเองเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าตนเองเนี่ยก็ได้ เอ่อนำเอกสารหลักฐานนะคะมายื่น ประธานกรรมาธิการนะคะเพื่อให้ตรวจสอบนะคะ หากพบว่า อธิบดีกรมการปกครองนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
พร้อมครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าละเลยก็ขอให้
ครับ จะขอ แถลงข่าวนะครับเรื่องกลุ่มพรรคเล็กนะครับ
ท่านตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ตามที่
แล้วก็ดำเนินคดีกับอธิบดีกรมการปกครองและเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
ทางพรรคพลังธรรมใหม่ได้มีการออกข่าวว่า เราคิดว่ากลุ่มพรรคเล็กในภาวะ
ส่วนทางด้านของ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะก็ระบุว่าความล่าช้าเนี่ยคือความไม่ยุติธรรม
ระบบการเลือกตั้งแบบสองใบหาร้อย สิ่งที่ดีที่สุดต่อบ้านเมืองก็คือการมาควบรวมกัน
อย่างที่นายศรีสุวรรณเนี่ยได้เดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนแต่ว่าไม่ได้มีเอกสาร
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาผนึกกับกำลังกัน
เป็นปึกนะคะเป็นแค่ยื่นเอกสารใบเดียว
ภายใต้หลักการที่เรียกว่าอัมโนแบบไทยๆนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนายศรีสุวรรณก็มีการยอมรับนะคะว่า
เราก็ได้มีการชักชวนพรรคต่างๆยี่สิบกว่าพรรค
ตนเองเนี่ยได้รับเงินจริงนะคะ
แต่นี้ถึงวันนี้แล้ว เมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปในขั้นต้นนะครับว่า
ในเรื่องของการร้องเรียนต่างๆนะคะ
ในขั้นต้นพรรคที่ตอบรับมาแล้ว
ได้รับค่าตอบแทน แล้วก็นายอนันตชัยก็ได้มีการตรวจสอบนะคะไปว่า
มีหกพรรค ประกอบด้วยพรรค กรีน พรรค
เอ่อเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเข้าส่วนตัวไม่ได้เข้าสมาคม
ไทยรุ่งเรือง พรรคไทยชนะ พรรคไทยรวมไทย
นะคะแล้วก็ทางด้านของนายกสมาคมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทใดๆทั้งสิ้น
พรรคไทยรุ่งโรจน์และพรรคพลังธรรมใหม่ หกพรรคนี้ ก็รวมตัวกันประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่มีเลขาธิการนะคะแสดงบทบาทอยู่คนเดียว
แล้วนะครับ ที่เราจะมาผนึกกำลังกัน
นอกจากนี้นะคะทางด้านของทนายอนันตชัยเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ตามหลักการไม้ซีกงัดไม้สูง นะฮะหรืออำโนแบบ
เหรัญญิกเนี่ยยังไม่เคยเข้าประชุม
แบบไทยๆ ซึ่งในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตัวแทนจากแต่ละพรรคได้มาลงรายละเอียด
นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองก็ได้มีการยื่นฟ้องนายศรีสุวรรณปีกว่าแล้วแต่ผลก็ไม่ปรากฏ
สั้นๆนะครับ
แล้วก็ มีการพูดถึง อีกหนึ่งคนนั่นก็คือนายสนธิยาสวัสดีนะคะที่ได้มีการเดินหน้าไปร้องเรียนต่างๆนะคะกับ หน่วยงานต่างๆนะคะซึ่ง ประธานกรรมาธิการท่านเสรีพิสุทธิ์นะคะก็บอกว่า นายสนธยาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีความพยายามหาผลประโยชน์โดยการไปยื่นเรื่องร้องเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มีการรับเรื่องนี้แล้วก็เพื่อที่จะได้ทำการตรวจสอบการทำงานของกรมการปกครองแล้วก็จะรีบดำเนินการตรวจสอบให้นั่นเองค่ะ
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคนไทยทั่วประเทศ พรรคการเมืองที่มีแนวคิดสอดคล้องกันหลายพรรค จึงยึดถือหลักการมีจุดยืนส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ตามความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท
ประมาณนี้นะคะผู้ชมค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ้า การยื่นเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีความคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวทางทีมข่าวไทยนิวก็จะรีบรายงานให้ผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
จึงขอแถลงการอัมโน ไม้ซีกรักไม้ซุง โดยมีจุดหมายขอเรียกร้องเชิญชวนให้คนไทย
แล้วก็ในช่วงบ่ายๆนะคะผู้ชม
มีความรักสามัคคีต่อกัน
อย่าพลาดนะคะเพราะว่าทางด้านของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะก็จะนำหลักฐานนะคะเกี่ยวกับ
ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และขอแถลงการดังต่อไปนี้
กรณีของนายตู้ห่าวเนี่ยมาแฉเพิ่มเติมอีก แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ
ครับ
ต้องติดตามชมในช่วงบ่ายสำหรับช่วงนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
ข้อหนึ่งครับกลุ่มอัมโนไม้ซีกรักไม้ซุง ขอประกาศเป็นกลุ่มกลาง
Completely hacking. <laughs>
Yeah, no, that's what I'm saying.
There's gotta be like just complete
It's, it's gonna be so weird.
botting, bro. There's gotta be some people doing that, right?
All right, so so do you guys want a triple and billboard or you want a double and I'll go arcade?
I think we just all aim for Billboard.
Okay.
Which one is that? Which is billboard? Purple or blue?
It's purple, purple, purple. But you're trying to fly into
Roger, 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 roger.
Yeah.
blue. Nice.